สวัสดีครับ พบกับช่องน้องปีใหม่นะครับ วันนี้แม่น้องปีใหม่ไม่อยู่นะครับ ไปเยี่ยมญาติที่กรุงเทพนะครับ พ่อปีใหม่ก็เลยไม่มีโทรศัพท์เอาไว้ถ่าย มีอยู่แต่มันแบบไม่ชัดอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยผมจะจัดการถ่ายให้นะครับ น้องปีใหม่สุดสวยมาแล้ว โอ้ ปีใหม่จะมาเยี่ยมบัวบานนะครับ เห็นผู้ใจบ่ได้นะ ดูนะครับ คุณตาจะยืนคุมดูนะครับว่า บัวบานกับปีใหม่เจอกันจะเป็นยังไงนะ บัวบานที่มีคุณตาคุมอยู่นะจะกล้าคึกคะนองไหม โห จกปุ๊บ บัวบานก็ธรรมดาครับ ช้างอยากรู้จักกัน ก็คุณตาคิดว่าบัวบานเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีไหมครับ
สุดยอด
สุดยอด
หนึ่งในเมืองไทย
<laughs> ก็มีตัวเดียวนะครับ บัวบานอยู่นี่มีตัวเดียวครับ หนึ่งในเมืองไทย คือมันเป็นอันนี้นะครับ เขาจะจก แล้วก็เอามาใส่ต่อมที่อยู่ตรงมุมปากเขานะฮะ อะไร เอ้ย บัวบานขอนอกใจน้ำเพชรสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ เขาก็เล่นกันนะครับ แล้วก็ขึ้นขี่กันอะไรตามธรรมชาตินะฮะ ไม่ได้มีอะไรเกินกว่านั้นเลยนะจ๊ะ ดูปีใหม่ ปีใหม่นี่เป็นช้างที่ตัวยาวเนอะ นะ ยาวมากเลย ลำตัวยาวนะครับ บะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว น้องเห็นแล้ว ปีใหม่ก็ห่วงเนื้อห่วงตัวอยู่ครับ บัวบานจับขาดึง นั่นโกรธแล้วครับ มันไม่ได้ดั่งใจครับ โอ้ เขาก็เล่นๆ กันนะฮะ เขาก็แกล้งกันครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะ บัวบาน นี่ปีใหม่เป็นตัวเมีย เล่นตัวเรานะ อะไร มีอะไร นี่มาดมปากผมกินฮอนมาไง โอ้ย พอแล้ว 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 อย่านะ บัวบานทำอะไรน้องนะ ช้างเขาหยอกกันก็ไม่เท่าไหร่ครับ โอ้ มันจะเป็นแผลกดทับบ่นี่ มีสิทธิ์บ่ เออ แม่นอยู่ มหาสนุกก็คือบริเวณที่เขานอนนะครับ แล้วมันกดทับตรงนี้เนี่ย แล้วทำให้เป็นแผลเรื้อรัง อ๋อ รู้สึกว่าไอ้นั่นมันจะกระวนกระวายมากนะไอ้ตัวข้างหลังนู่นน่ะ ฮะ มันกระวนกระวายมากไอ้ตัวข้างหลังน่ะ โอ้โห เฮ้ยเบาหน่อย ไม่เจอกันนานนะครับ คิดฮอดผู้สาว ใครมาเล่นกับบัวบานไม่ได้มัน alert ดู มันใช้งากดเขา ยอมซะดีๆซะ ยอมให้เล่นด้วยซะดีๆโอ้โหดูตั้งขาหลังครับ ดูมันเตะเขาสิ บัว ปีใหม่นี้ก็ไม่หนีนะ ไม่ใช่ว่านี่กลัวเขานะครับไม่หนีนะครับ ไม่ยอมไม่อะไรนะ เขาเนี่ยพยายามให้หันดากมาเดี๋ยวนี้ นี่ก็เอาตัวไปถูเขาเป็นการพ่อรักนะครับ เป็นการพ่อรักตามภาษาวัยรุ่นนะครับ บัวบานก็ปวดฉี่เฉย โอ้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  ธรรมดาครับ เฮ้ยกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน นั่นน่าไปขึ้นเสา เขาทำเป็นไรนะ เอ้า บัวบาน ทำท่าอะไรของมัน โอ้ย เอาลุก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 ครับกลัวลุกไม่ได้โอ้ กลัวลุกไม่ได้ครับกลัวลุกไม่ได้ ถ้าปล่อยด้วยกันคงจะวิ่งแบบไปเตะสาวเฉยเลยบัวบาน สาวมาหาจะไปเตะเขา เป็นการเกี้ยวพระนสีครับ ไม่ดูหน้าดูหลังเลยเองนี่เฮ้ย เอา บักดาวมา บักดาวก็มาบักดาวดู บักดาวก็มานะครับดูพันอุ้ยปุ่นอุ้ยปุ้ยกันแล้วดูครับ ดาวเขากำลังฝึกหัดเดินอยู่นะ บัวบาน โอ้ยมันเตะเขา ปีใหม่นี่ไม่ไปไหนนะโอ้ยอะไรกันนี่ นี่หยอกสาวแรงเหรอบัวบาน นู่นนู่นนู่นใครมาใครมา ใครมาอุ้ยตกใจแล้วเว้ย เฮ้ย อุ้ยตกใจแล้วไอ้ดาวมา ปีอุ้ยบัวบานสูงกว่าอยู่นะ เอาละครับเริ่มบัวบานตกใจใครมาอีกวะไอ้ดาวมา ไอ้ดาวมา ทีนี้ ปีไหม อ๋อ อันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไร โอ้ยเอา อะไรนี่เอา เอาละครับฝั่งนู้นก็ทำอะไรกันอะ บัวบานไม่สนเลยครับ บัวบานไม่สนอะไรเลยเล่นกับปีใหม่อย่างเดียว เฮ้ย <laughs> เล่นกันนะครับภาษาช้างเด็ก <laughs> ดีไหม ดมขาทำไมรองเท้าไม่ได้ใส่ ดีไหม ทำเป็นโอ้ย บัวบาน เล่นแรงฮะลูกนี่ฮะ วันนี้เมียคุณไปไหนเมียคุณอ่ะ
ครับเมียไปกรุงเทพไปดูหลานครับหลาน
สวัสดีครับ อ๋อ
ไม่สบาย
ไม่สบาย
หลายวันยังไม่ได้มา
เฮ้ย เฮ้ย นี่แกล้งเขานะปีใหม่นี่ ม้วนหน้าม้วนหลังนี่แหละ โอ้ย บัว วันนี้ ถอย อยากได้เมียอยากได้เมีย คือคุณตา <laughs> โอ้ย ตัวเมียนี่ก็ไม่ไปไหนนี่ โอ้ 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 <laughs> ล้ม ตึม มันก็เล่นกันนะครับ ตามภาษานะครับ แต่กลัวแค่บัวบานมาเล่นแรงนั่นแหละ มันมีงานะ มันก็จะกด อุ้ย เอา <laughs> ไม่ไหวแล้วดิ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพาบัวบานไปผูกตรงนู้นนะครับ ครับ ฝากกด
ครับ ช่องน้องปีใหม่ด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ